เริ่มการบันทึกแล้วโอเค โอเคครับก็กราบสวัสดีคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม TeeKud นะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิว ไอ ดีเซิร์ฟ เซิร์ฟสี่สิบเจ็ดนะครับ แต่เป็น ผมจะสร้างไอดีเนี้ย เป็นทีมปีศาจนะครับผม ให้ดู สร้างนี้นี่เป็นทีมทีมปีศาจนะ ว่าผมมีตัวอะไรมั่งทีมไอดีทีมปีศาจของผม นะครับ ว่าไอดีนี้มีตัวอะไรบ้างแล้วและผมปั้นไปถึงไหนแล้ว ไอดีทีมปีศาจของผมนะ ผมก็ได้สร้างไอดีไอดีทีมปีศาจไว้แล้วนะ รอมันโหลด อันนี้เป็นวันพันแมนเซิร์ฟเถื่อนจีนนะลืมบอก เซิร์ฟเถื่อนจีนเหมือนเดิมนะครับ เป็นไอดีวันพันแมนเซิร์ฟเถื่อนจีนเหมือนเดิมนะครับผม มาดูกันไอดีทีมปีศาจของผม ผมก็ได้ปั้นมาสองสามวันนั่นแหละ แล้วก็จะมาลองตีคนอื่นกันดูด้วย นี่ครับ ก็มี ราชาใต้ดิน แล้วก็นกฟินิกแมน
一度倒したらきっちり息の根を止めるま。あなた不快だから
แล้วก็ราชาทะเลลึก
死んでか。
พระดวง
終了だ。
โกเอสึ
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
แล้วก็
自分たちに進化の必要性はないと思っているボンクラどもに
ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์จีนัส แต่ก็ยังไม่เก่งมากเท่าไหร่ครับ
遺伝子を残す。地上人ども覚悟しろ
แต่ก็มีราชาใต้ดิน อีนาบวกหนึ่งตัว
だば。
นะครับ มีราชาใต้ดินอีนาบวกหนึ่งตัว มีอะไรครับไหม นี่ อัพดาวไปก่อนเลย พังเพิ่มขึ้นมาเป็นเจ็ดหมื่นสี่ โอเคลองไปตีตีเขากันนะ ลองไปตีคนกัน เอาคนนี้แล้วกัน มีตัวอะไรมั่ง ไม่น่าไหวแฮะ ลองดูแล้วกันนะ ลองตีคนนี้ดู
不愉快消えて。
เขาเปิดก่อนนะ
我は地帝王。
ขอปิดแอนิเมชันก่อน
逃がさない。
不愉快消えて。
ไม่น่าไหวนะสู้ลองสู้คนนี้ดู
我は地帝王。
ไม่น่าไหวจริงด้วย ดูไปก่อน
不愉快消えて。
我は地帝王。
不愉快消えて。
我は地帝王。
ไม่น่าไหว ไม่ไหวจริงเลยนะ นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไอดีทีมปีศาจของผม มารีวิวแค่นี้แล้วกันนะ ก็ขอจบคลิปเลยแล้วกัน ก็ขอบคุณที่รับชมและ
地上人ども、覚悟しろ
กดไลค์กดซับสไครบ์ ด้วยเลยครับ
だば。
ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ